ไม้ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าข้าม อย่าบีบใครให้จนตรอก สุนัขจนตรอกยังหันกลับมาสู้ ผู้จนตรอกจะเกิดพลังอย่างแรงมาตีโต้กลับ คนโง่เขลาจึงสร้างศัตรูไปทุกที่ คนฉลาดจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เย่อหยิ่งถือดี ไปที่ไหนก็จะเพิ่มศัตรู อ่อนน้อมถ่อมตน ไปที่ไหนก็จะได้มิตร ซื่อสัตย์จริงใจจะได้มิตรแท้ อย่ารอคอยมิตรภาพ มิตรภาพนั้นเราต้องเป็นฝ่ายให้ก่อน คิดเอาอย่างเดียวจะไม่มีใครคบ ฝึกให้เสียบ้างจะไม่ตกอับ เปิดโอกาสให้คนอื่นรอดบ้าง ถึงเวลาเราจะไม่เจอทางตัน
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม